ไปดูเรื่องนี้นะไปเบรกสองเก้านะคะวันนี้มีคนเขาแชร์กันนะมันดีเว้ย นายกกับพี่เลี้ยงทั้งแปด <laughs>
<laughs>
เหมือนสโนไวท์เลยว่ะ
เออ
นายกกับพี่เลี้ยงทั้งแปด ถ้าไม่ใช่ก็อย่าฝืนขืนไปต่อคุยกับพ่อบอกเรื่องจริงอิงไม่ไหว นายกนี้ใช่ของเล่นเป็นตามใจเนิ่นนานไปเสียเวลาพาชาติพังนายกกับพี่เลี้ยงทั้งแปดอืมน่ากลัวชิบเป่งเลยเว้ยเฮ้ย
บางทีพี่เลี้ยงก็ช่วยไม่ทันนะ
ไม่ทันพี่พาพี่เลี้ยงช่วยไม่ทันเลยเว้ยเรื่องบาดแข็งบาดอ่อนเนี่ยช่วยไม่ทันเลยซึ่งคนที่น่าจะช่วยได้ทันมากที่สุดคือใครรู้ไหม อนุทิน อนุทินเนี่ยจะเก่งเรื่องบาดแข็งบาดอ่อนเออ
<laughs> อ่า อ่าอ่า
อนุทินก็ช่วยไม่ทันเว้ยคงคงไม่ได้แบบโฟกัสอะแล้วไม่คิดว่าจะมีคนถามแล้วไม่คิดว่านายกจะตอบไง
ก็เมื่อวานที่มีคนทำลูกศรชี้ไปที่สายตาว่าแต่ละคนมองไปที่ไหน
ชี้ไงเออว่าแต่ละคนไม่ได้โฟกัสนายกเลยก็เขาให้มายืนก็ยืนมีแต่อาอ้วนคนเดียวนั่นแหละ
เออไม่ได้โฟกัสเลย นะเออ เออ
แต่อาอ้วนก็คงจะแบบเออกูไม่ไหว
คือต้องเข้าใจอาอ้วนนะเพราะเวลา แพทองธารพูดเนี่ย ลอยไปลอยมานะ
อาอ้วนกำลังจับอยู่
เออกำลังโฟกัสอยู่ว่า